ดีครับวันนี้ผมครับเกมจากเกมสามสตูดิโอนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ The Rake นะครับ เป็นเรื่องลึกลับของ เอ่อ creepypasta นะครับถ้าใครเคยดูก็ เคยอ่านดูก็จะรู้นะครับเรื่อง creepypasta นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือปลอมนะครับก็มีคนเถียงกันบ่อยๆนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าน่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นนะครับเรื่องก็อาจจะมีเค้าโครงจากเรื่องจริงก็ได้ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาในหน้าร้อนปีคริสตศักราช สองพันสาม มีข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาดซึ่งมีคนพบเห็นเป็นจำนวนมาก แต่ดูเหมือนว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ในอินเทอร์เน็ตมันจะถูกลบไปจนหมดจากใครบางคน ปีคริสตศักราช สองพันหก การพบเห็นสิ่งมีชีวิตนี้เริ่มแพร่กระจายไปมากขึ้นผมได้ติดต่อคนบางส่วนที่พบเจอกับมันและได้ขอบันทึกส่วนตัวของพวกเขาที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาด้วยจดหมายฆ่าตัวตายปี หนึ่งเก้าหกสี่ ที่ผมกำลังเริ่มชีวิตในวันใหม่ขณะที่กำลังลืมตาสายตาที่เลือนลางของผมได้มองเห็นมัน ผมไม่สามารถที่จะนอนหลับได้เมื่อนึกถึงดวงตาของมันและผมไม่สามารถที่จะตื่นได้อีกลาก่อน พบจดหมายสองฉบับที่จ่าหน้าถึงโรสและวิลเลียมในกล่องไม้ ผมได้ภาวนาให้เขากล่าวชื่อของคุณ A Journal Entry หนึ่งแปดแปดศูนย์ ผมได้สัมผัสกับความกลัวที่เหนือคำบรรยายใดๆดวงตาของมันดำมืดและดูเหมือนว่ากลวงทะลุเข้าไปข้างในมือของมันเปียกชุ่มเลือดขาวๆเสียงของมัน วงเล็บข้อความที่อ่านไม่ออก A Mariner's Log ปี หนึ่งหกเก้าหนึ่ง มันมาหาผมขณะที่ผมนอนหลับขณะผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ปลายเท้าของผม ผมจะต้องรีบกลับไปที่อังกฤษเราจะไม่มาที่นี่ตามคำบอกของ The Rake From a Witness จากพยานปี สองพันหก สามปีแล้วตอนที่ฉันกำลังกลับจากน้ำตกในวันที่สี่กรกฎาคม เราทุกคนเหนื่อยล้ากับการเดินทางที่ยาวนานเมื่อกลับถึงบ้านสามีฉันและลูกๆนอนลงบนเตียงด้วยความอ่อนแรง กลางดึกประมาณตีสี่ฉันถูกปลุกโดยสามีของฉันที่นอนอยู่ข้างๆฉันจ้องมองไปที่ใบหน้าของเขาดูเหมือนว่าเขาจะหวาดกลัวกับบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ปลายเตียง มืดมากฉันมองเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่มันมีรูปร่างเหมือนคนดวงตาสีดำหรืออาจกวงโบ กรงเล็บมันยาวมากๆผิวหนังเปลือยสีเทาในขณะที่ฉันเริ่มกลัวเมื่อมองเห็นตัวมันชัดขึ้นเรื่อยๆมันใช้กรงเล็บแทงมาที่ลูกสาวของฉันที่อยู่ระหว่างฉันกับสามี มันแทงทะลุลำตัวของเธอโอ๊ยลูกสาวของฉันร้องมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่มันจะวิ่งหนีไป ความตกใจสามีของฉันกอดลูกที่บาดเจ็บสาหัสเอาไว้ส่วนฉันก็กำลังช็อกทำอะไรไม่ถูกลูกสาวของฉันคาร่า เธอกระซิบข้างหูฉันเบาๆขณะที่กำลังจะสิ้นใจ เขาคือ The Rake ในคืนนั้นเองสามีของฉันขับรถพุ่งลงไปยังแม่น้ำอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อสามีกับลูกสาวของฉันเสียชีวิต ฉันกลัวว่าไอ้ตัวบ้านั้นจะกลับมาอีก ฉันได้ย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆกับบ้านของพ่อของแม่ฉัน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ฉันกับลูกชายชื่อจัสตินเท่านั้น ฉันและลูกชายย้ายบ้านไปอยู่ในโรงแรมใกล้บ้านพ่อแม่ของฉัน หลังจากที่ตัดสินใจที่จะกลับบ้าน ฉันได้มองหาข้อมูลกับสิ่งที่ฉันได้พบเจอ ฉันได้พบเจอคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้เหมือนกัน เขาเรียกมันว่า The Rake ฉันได้ตั้งกล้องดิจิตอลไว้รอบเตียงของฉันให้มันบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างตอนที่ฉันนอนหลับ ปลายสัปดาห์ที่สองหลังจากที่ฉันได้ดูคลิปที่ถ่ายไว้ตอนฉันนอนหลับ มีบางช่วงที่ภาพในวิดีโอนั้นเบลอไป แต่ฉันก็ยังคงตั้งกล้องไว้เหมือนเดิม เมื่อตอนต้นช่วงสัปดาห์ที่สาม กล้องดิจิตอลได้บันทึกติดเสียงบางอย่าง ฉันรู้ว่ามันเสียงแหลมๆของ The Rake ฉันไม่สามารถทนฟังมันได้จนจบ ฉันไม่ได้เจอ The Rake อีกเลยหลังจากที่มันทำลายชีวิตของฉัน ด้วยการพรากสามีและลูกสาวไป ฉันกลัวที่จะตื่นมาและพบกับอสุรกายที่ในตากลวงโบ๋นั่นอีก แม้ว่ามันจะจ้องฉันอยู่ทุกคืน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนจบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะยังยังพูดไม่ค่อยดีก็ขออภัยนะครับ ก็เรื่อง The Rake นี่ก็มีคนมีแหละมีคนรีเควสมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ดูมาจนจบนะครับ เกือบลืมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Creepypasta Thailand นะครับงำๆก็สวัสดีทุกท่านนะครับอีกรอบ